สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขนสุมองสุบอน วันนี้ก็พบพ่อกันคือก้าพี่น้องกับซ่องแม่น้องวายุ กับบรรยากาศยามค่ำค่ำ ค่ำแล้วพี่น้อง เรามีได้เมนูเนาะมีได้เมนู
สบายดีป้าลุงนะ สบายดีป้าลุงนะ
กับข้าว อายุกา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ มีคอยหมุนในกระโตพี่น้อง
วันนี้ น้องวายุเขาก็มีความสบายไปเลยพี่น้องฮ่าพี่น้องเลย
ทนทนเนาะพี่น้อง
มียาเบิกบานไปเลย เขาจะไปเอามาบินแล้วนะ
มาแปบ
มาแปลบ้านเขาแต่บ้าน
แต่ว่าพี่บ้านพี่น้องมีฮู้ว่า
จากที่เอิ้นน่ะเลย
สื่อน่ะเลยนะพี่น้องป้าไปเบิ่งนำกันหน้าตาเป็นน่ะเลยไปพี่น้องนำไปเบิ่ง
ไป
ไปพี่น้องนำไปเบิ่งนำกันว่าไปเก็บอยู่เสือ
นำมาพี่น้องนำมา
นี่แม่ท่านเจ้าของได้พี่น้องไปขอเพิ่นเนาะ
เพิ่นเอาไปเอาแล้ว
ของเพิ่นบอกเออไปเอาไปเก็บเอามันหลายเพิ่นว่าไปเบิ่งว่ามันหลายอีหลีหรือบ่
ฉันได้คอสั่งเพิ่นเฮอก่อน
ไปขอเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นบอกแล้วพี่น้องเพิ่นบอกเขาไปเอา มาแปบ
เอามา
ตำเม่งก็แซ่บได้เนาะมาแปบนะ กินกับตำหัวซิงไข่นั่นเนาะ
เอามาแป๊บ
มาข้อมาแป๊บนะครับ
เจอบ่ ก็เจอ
อามพี่ ให้เสื้อมาแป๊บพี่จ้า <laughs> อันเลิศละดอกว่ะอันอยากกับพี่มาเอามาแป๊บนะเสื้อมาแป๊บ ว่าดุกดกว่ะ
เดี๋ยวปูบนในโซนนะ
แตงโมวะ
มาแตงโม มา เอาไว้ให้กินได้
ไปพี่น้อง บุกสวน
บุกสวนครับพี่น้อง
โอ้โหโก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  <laughs> มันยังมีอ้อบ่รู้ว่าตั้งตอนมันมีอ้อ
แล้วก็พวกนี้นะ
เออ
แล้วนี่หรือว่ากระลำนะ
พี่น้องนี่กะหล่ำก้าผักกะหล่ำพี่น้อง
โอ้
เพิ่งเคยเห็นได้นี่ แม่นแล้วว่ามันเป็นลำกาห่อได้ค่ะมันมีห่อมันก็มีได้
แล้วมันเป็นโฮ ฮอมันจะเป็นโฮ
แม่น นี่พี่น้อง นี่แหละมาแปบ
โอ้
มากระยำ
เออ
นี่พี่น้องมาแปบ
ปกตินั่นเดียวว่าต้องต้องพออันก้ามันก่อนแน่นอน
แม่น
ว่ามัน มันจึงจะเป็นนะ
เก็บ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 
โอ้ดกอีหลีพี่น้อง
กินก็ อายุก็ยังกินมาแป๊บ
ดกอีหลีพี่น้อง
เดี๋ยวมาดู
ดกดกพี่น้อง ปิดรถ
ไปกินกับตำหัวซิงไข่นะเธอแซ่บได้
แม่นอ่ะ
แซ่บ
ไม่เคยกันเถอะ
อุ้ยแล้วจะมีเคย
อันนี้เอาไป
กลับมาถั่วแหนะแซ่บ เอ้ยอย่าไปเอ็ดได้หลุมตกคุมตาได้เลย
เอาไปต้มปนเซอร์ กบสเคตพี่น้อง
กินกับแจวกิเออกินกับป่นก็ได้แซ่บ
แซ่บๆ
มาแปะพี่น้องแต่ว่าแต่ว่า <laughs> เอามีหูว่าอยู่เอิ้น พังพุ่นเพิ่นเอิ้นเลยเนาะ
คู่มือนี่ก็จะหายากอยู่พี่น้องนี่ก็ไม่ค่อยได้พูดพูเลย เอาอ่อนเอาแก่หน่อยเดี๋ยวว่ามีผู้ได้เก็บอย่างเดียวได้เนี่ย
ก็แก้ร้ายมันก็มีแซ่บเอาพอดี
ผู้เก็บก็มีผู้
เนาะกับบรรยากาศยามค่ำๆมาหาเห็นปะลูก
อ๋ออยู่เบิ่งไฟแล้วเบิ่ง
อายุเห็นปะ
กินดูหน่อยหน่อย
มันเป็นยัง
เห็นปะตัวย่อยๆนะ
เห็นเห็น
เออกล้ามาแตงโมตา
เห็นดู ห้ามเด็กหมูตายอ่ะ
แม่นแล้วกล้าแตงโม
ก็แบบหมู
สบายดีดูทุกครับดูโอ้โอ้ไปละเนาะ
ก็แตงหมู
กล้าแตงโมป้ามันเป็นน้อยจังมาข้อน้ำตากินเด้อ
อืม
<laughs> ไม่อยู่ปู่มีเป็น
ตังตังมันก็น้ำตาดินดอก
เออมันก็ดกสมหวายดีเด้
ดกพูดทางถูกนั่นก็เต็กเตอร์เป็นซองขึ้นพู
เออ
เธอเรียกมาดู
ดกดกพี่น้องดกดก
ดกดก
แม่มันดู
ปีละลงปีละหน่อยนะ เดี๋ยวไปแล้วตกตกคุ้มไหน ตกคุ้มไหน
ตกคุมปะ
คุ้มมันแตงโม
ท้องแล้วไม่ได้กินนั่นชัวมาแป๊บนี่พี่น้องเลย
จะเยซัวเขากินเนาะ
มีเคยชั่วได้เคยจะกิน
อ้าวก็
เคยได้ก็ชั่ว
เคยกินก็ต้องซัวเป็นแล้วเนาะพี่น้อง
นี่ แม่นี่นี่
อ่ะ
พี่เลอลูก
เอาไหม
เอา
นี่
บอกพอไหมนั่น
เอาไหม
บอกพอไหม
นะเอาไหม
เออเอาอยู่ดีเด่น
เออ อายุสั่ง
ดูดูตา ตาตาโดนหุ่น
โอ้ยอยู่กูสิเก่งถ้าอยู่สิกระโดดขึ้น
พูดให้ได้บ่ เก่งแท้
ผุนนะสิงหูกันพี่น้อง
มันได้เยอะดู
มันได้บ่
มันได้บ่ เอาเอ็ดนะเลอมันได้นะเลอ โอ้ย น้องว่าอยู่กับซุนพี่น้องโอ้โกโกโกแม่แน่แม่นี่ตัวสิตกคุ้ม แม่นี่สิตกคุ้ม
แม่นี่
เอาได้จะเอามาที่ล่ะ
อย่าเฮาไปลูก
เอาไป
สองปลาลูเป็นซอยกันพี่น้อง
ย่านย่านย่าน
น้องอยู่ถึงนะโทรศัพท์แต่พู
นี่บอกไหมบอกไหม
เออ
บอกไหม
เออ
ตัวเลอะลูก
นี่
เก็บเลย
เออบางห้ามตาดีแท้อีแม่เรามีเห็น เอาเรื่องยึกมาดู ยึกมาดูยึกมาแม่เบิ่งดูให้เสือ
นี่
เออเก่งแท้
อ่ะ เอา
อยู่ถึงนะเธอลายอีหลีได้บ่เลยพู
ต้องไม่แม่นอยู่ถึงถึง
พูเนี่ย
ฮะ
ลายลาย ชมว่าอันดกได้เนาะ
ตัวเดียวบอล
มันเป็นเสือบ่
บอกให้
เออ
ดูหน่อย
เออ มันต้องมันเดี๋ยวใส่มาให้กอด้วยเนาะ
บอกไม่ดูหน่อยทำไม แม่แม่มา
เอาแล้วไม่เอามีเทิงสั่นพี่น้อง
แม่มา
คันสิเฮิ่นก็เฮิ่นไม่ได้นั่นต้นมันมีมันเต็มต้นด้วยพี่น้องมันเป็นเขือ
จอนี่นะเขาอยู่นั่นเนาะ
แม่ พี่น้อง
บุญ
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง
เออ
ค่ำๆนะ เนาะ พี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนา
เนี่ย
อันนี้ก็สิเป็นอันเป็นหน้าบ้านอะนะพี่น้อง อยู่เอ็ดป่ะ ป้าอยู่คือเก็บได้หลายแท้ลูก อยู่คือเก่งแท้ผู้ ดึงเอาอยู่ปุดปุดอยู่ผู้ อ้าติโถเก่ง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 
เก็บไปเก็บมาหน่อยมันวะ
เก่งอะไรรออยู่นี่เก่งอะไรรอ
ดกสีดอก
จกเสดอนได้มาลูกนะก็เอาแล้วไม่ลูก
แม่ดูนะ แม่
เอาก็เลย
แม่ดูลง
พี่ตัวลงอยู่บางคำจองพี่ลูกนั่นนั่นนั่น
ฮะ
นี่นี่เห็นอันนี้นี่ นี่นี่นี่
เนี่ย
แม่นแล้ว
เออ
โอ้
โอ๊ย เอา นะ
พอแล้วมั้งลูก พอแล้วพอแล้ว อย่าคิดมันหมดหมด
แม่
โดย
แม่
โดยโดย
ดูได้
ลายบอมาเฮ้อพอไหมมะ
อ้าว
กระโดดไปป้อยยัดตก ตก
นะ
น้ำได้ลูกน้ำ
อย่าห้ามมาอย่าห้ามมา
น้ำ เนาะพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องกดติดตามช่องแม่น้องวายุด้วยนะพี่น้อง
อ้าว
เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องวายุผ่านเร็วๆพี่น้องนั่นเธอนั่นนั่นเธอมีเห็นหน้ากอไผ่แล้วนะ
อย่างนี้หมดมา
เออยังไม่ได้หมด
อย่างนี้
มาป้อนเปิ้ลอย่างนี้หมด เอออย่างไรอย่างไร ไปห้ามไปห้ามไป
แถวไทยก็ได้อำเภอมา แถวประเทศ
ได้
ไทย
จะมีแต่ปลูก
เนาะพี่น้อง
บอกอยู่นี่ไหนที่แต่ละที่องค์นั้นได้เลยน่าจะปลูกเนี่ยแล้ว
เอาพี่น้อง
ถามเขาว่าเคยกินหรือบ่นะคือ
เพราะว่าเขาก็มีหูว่าอันแถวบ้านพี่น้องเนาะเพิ่นเอิ้นนะหรือเขาเขาจักแต่ว่าเป็นมาแปบบ้านบ้านแม่น้องวายุเพิ่นแต่มามาแปบ ปีเลย
แม่ดูนี่
อันเหลอ
นี่ นี่ แม่ดูลงได้เลย
อย่าได้กระเด็ดอะไรไม่รู้
โอ้ย
เด็ดเอาเด็ดเอา
ไม่
เอาเลยยึงเบิ่งดูบัดนี้ยึงให้แม่เบิ่งดู
นี่
โอ้ยได้หอนหลายเบิ่งเด้พี่น้อง ได้หอนหลาย โอ้ยอายุได้หอนหลาย
เราไปที่
เอาไปช่วยน้ำพอไป
ขวา
ตกตกปะพอแล้วปะนี่พี่น้อง
อ้าว พอแล้ว ไปเลย
นี่พี่น้องเก็บแล้วล่ะ
ลายเตอร์อยู่พี่น้องกันยาวมันกกก็ยันเข้าให้พี่น้อง
<laughs> ไม่ได้อ่านแล้วแต่น้องเอาไว้กินไล่เธอนะพี่น้องเนาะ
หลายๆ
นี่พี่น้อง กินก็ตำเมี่ยงนะตำแบบตำอันได้ตำมะเขือขือนั่นตำมะลินนั่น ตำกินกับมะลินนะพี่น้องแซ่บ
หลายๆพี่น้อง
กินเมี่ยง ป้าพี่น้องบัดนี้มือเขาก็ คำแล้ว แต่ว่ากับข้าวเขาน่ะมีหัวสิได้พี่เลย
สิได้
ป้าพี่น้องน้องวายุมือก้อนหมู ตอนมาเอาข้าวโพดก้อนหมู มือกับมือก้อนหมูนะพี่น้อง นี่แหละหมู่บ้านเราก็สิเด้ ทางพุ่นก็สิเป็นวัดเนาะพี่น้อง ถ้าแม่แล้วติ <laughs> บ่ตาไหม อ่ามาแป๊บนึง บรรยากาศดียามมื้อแลงพี่น้อง
ว่าน่าไปเย็นโหกันวะ
แม่ย่างมีทานอยู่เด้อ อยู่กับท่าแม่เด้อติ
หลายขอแล้ว
ผุนแหลนแล้วพี่น้อง
ยังไงขอแล้ว
ล่มได้
ในมองนี้ได้ประตูอะ
ไป สำหรับคลิปนี้ค่ะขอจบ ซ้ำนี่พี่น้องพอกันคลิปหน้า ก่อนอื่นกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อพี่น้อง เด้อผ่านเร็วๆเนาะ
พาเด้อพี่น้องช่องแม่น้องวายุ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะพี่น้องขอเป็นกำลังใจให้แท้
พ่อใหญ่เอาอันโง่เฮาขอพี่น้อง
ฉันและพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
พอกันที่หน้าพี่น้อง
สบายดี
ไปแหละสบายดี